Olight Baldr Mini Limited Edition Gunmetal Grey ตัวนี้เป็นไฟฉายติดอาวุธปืนนะครับ ชื่อรุ่นก็ Baldr Mini นะครับ Limited Edition สี Gunmetal Grey หรือว่าสีเทานะครับ ตัวนี้ราคาจำหน่ายผมไม่ทราบนะครับ เพราะว่าเขาส่งมาพร้อมกับไฟฉายตัวอื่น แล้วก็ยังไม่ได้ ดูราคานะครับเขาส่งมาให้รีวิวก่อน แต่ว่าผมจะซื้อนะครับ ตัวนี้ก็คือซื้อแน่นอน มีสีดำออกมา สี Desert Tan เป็น Production ธรรมดานะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Gunmetal Grey เป็น Limited Edition ตัว Desert Tan ไม่ใช่ Limited นะครับทำอยู่ตลอด แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นตัวพิเศษกว่า ตัว Valkyrie นะครับ ซึ่งก็จะเป็นไฟฉาย Compact ที่เป็นไฟฉายติดปืนสั้นเล็กนะครับ แล้วก็ เป็นไฟฉายที่มีแบตเตอรี่ built-in ชาร์จใน ความสว่างสูงสุดของไฟฉายตัวนี้อยู่ที่ 600 ลูเมนส์นะครับ แสงไปได้ไกลสูงสุดที่ 130 เมตร ไฟฉายติดปืนเนี่ยไม่จำเป็นต้องพุ่งแคบนะครับ แต่สิ่งที่มันจำเป็นก็คือต้องใช้งานง่าย เชื่อถือได้ แล้วก็แสงเนี่ยต้องมีความ กว้างความกระจายอยู่ประมาณหนึ่ง เพราะว่าใช้งานกับปืนสั้นเนี่ยมันยิงระยะไม่ไกลมากนะครับ แล้วต้องใช้ตรวจการดี สามารถที่จะเปิดทีเดียวสามารถที่จะส่องสว่างพื้นที่กว้างนะครับ ครอบคลุมได้มากในห้องในตัวอาคารได้ดีนะครับ ราคาจำหน่ายเนี่ยคิดว่าน่าจะอยู่ที่ 3,000 ปลายๆหรืออาจจะอยู่ที่ประมาณ 4,000 ต้นๆซะด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าตัว Valkyrie นะครับก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นไฟฉายตัวเดียวที่ไม่มี เลเซอร์นะครับ แต่ว่าตอนนี้ Baldr เนี่ยคือรุ่นที่มีเลเซอร์ Valkyrie คือรุ่นที่ไม่มีเลเซอร์นะครับจำง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ เราลองมาดูกันเลยนะครับว่าในนี้ให้อะไรมาบ้างนะครับ Olight เนี่ยข้อดีของเขาก็คือไฟฉายทุกตัวจะเป็นไฟฉายที่พร้อมใช้นะครับ ไม่ว่าคุณจะซื้อรุ่นถูกรุ่นแพงเนี่ยรุ่นที่มีชาร์จ หรือว่ารุ่นที่ใช้แบตเตอรี่แบบทิ้งใช้แล้วทิ้งนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้เลยทันทีที่แกะแพ็คออกมานะครับ โดยตัวไฟฉายบางรุ่นก็จะมีแบตมาให้ บางรุ่นก็จะ built-in นะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ชาร์จมาให้ มีถุงผ้า มีสายคล้องมือ มีซองมาให้ครบเลยนะครับ ซื้อทีเดียวจบเลย ราคาสูงไหมก็สูงกว่าหลาย ๆ ยี่ห้อ แต่ว่างานก็ดีด้วยนะครับ ตัวไฟฉายมาในถาดแบบนี้นะครับ เรายกตัวไฟฉายออกมา แล้วหงายด้านหลังก็จะเป็นคำขอบคุณนะครับ เราเปิดมาด้านหลังเราจะเห็นกับตัวอุปกรณ์ที่ให้มาอื่น ๆ ซึ่งในนี้ก็จะมีคู่มือนะครับ เป็นภาษาอังกฤษและภาษาไทยก็มีด้วยนะครับ ใช่ครับ มีภาษาไทยด้วยนะครับ มีเป็น Allen key นะครับ เป็นตัว L หกเหลี่ยม แล้วก็จะเป็น spare rail นะครับ เป็นตัว ที่เอาไว้ขวางกับตัวรางตรงนี้นะครับ เป็น spare ที่สามารถจะถอดได้ ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนเป็นใช้ M1913 Picatinny นะครับ ก็จะมี Loctite แต้มมาให้ด้วย แล้วก็จะมี MCC cable นะครับ ตัวนี้เป็น MCC cable รุ่น Special นะครับ โดยที่จะมีความแตกต่างกับ MCC cable รุ่นธรรมดา เพราะว่าตัว Special เนี่ยจะมีขั้วที่ตรงข้ามกับรุ่นธรรมดา เราไม่สามารถที่จะเอาตัว MCC ธรรมดามาใช้งานได้นะครับ มันจะผลักกันนะครับ ตัว MCC 1AL ก็คือเป็นรุ่นธรรมดา ถ้าเราเอามาแปะกับตัวไฟฉายตัวนี้นะครับ มันจะผลักกัน มันจะชาร์จไม่ได้นะครับ มันดันกัน เพราะมันเป็นดีไซน์ของเขานะครับ ส่วนตัว Special ก็สามารถที่จะแปะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใช้งานกับ PL Mini นะครับ อย่างเช่นตัวพวกนี้นะครับ Mini 2 ที่ไม่มีเลเซอร์นะครับ หรือว่าตัว Baldr Mini นะครับ ที่มีเลเซอร์ก็ต้องใช้ตัว Special เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นแบบอื่นมันจะใช้งานไม่ได้เลยนะครับจำไว้แค่นี้นะครับ คราวนี้เราลองมาดูกันที่ตัวอุปกรณ์เลยนะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับก็จะเป็นไฟฉาย ติดปืนนะครับ ขนาด compact ก็คือตัวไฟฉายเองก็ compact นะครับ เล็กค่อนข้างเล็กเลย น้ำหนักเนี่ยมีมากกว่ารุ่น Valkyrie Mini อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะเอามาโชว์ให้ดูว่าผมมีทั้งหมดกี่ตัวที่เป็น ในซีรีส์เขานะครับ แต่ตัวนี้จะมีความหนานะครับ ความสูงของตัว body มากกว่า เพราะว่าตรงนี้จะมี reflector นะครับ แล้วก็ใช้ลักษณะเป็น ตัว emitter หรือว่าตัว laser aperture นะครับ ตัว ยิงเลเซอร์อยู่ข้างใน reflector นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ก็อยู่ข้างใน แต่ว่าทำให้ตัวไฟฉายเนี่ยจะมีความหนาขึ้นกว่ารุ่น Valkyrie Mini อยู่ประมาณนึง แต่ก็ไม่ได้ว่าใหญ่มาก ถามคำถามว่าถ้าใช้กับซองไฟฉายได้ไหมนะครับ ที่เป็นพวก Safari Land หรือว่าเป็นซอง Kydex ที่แบบมันเป็นซองปกติไม่ใช่ซอง custom อ่ะคิดว่าน่าจะใส่ไม่ได้เพราะว่าตัวรางมันหนาขึ้นนะครับ โครงสร้าง housing ทั้งหมดของตัวไฟฉายนะครับ ก็ผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอยนะครับ CNC ขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้ก็ทำ anodize ด้วยนะครับ รุ่นนี้ไม่ได้ใช้สีพ่นนะครับ ใช้ anodize ซึ่งก็จะมีลักษณะ body โดยรวมแล้วจะดูค่อนข้างที่จะเหลี่ยมๆนะครับ มีลักษณะเมาส์อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว Laser Aperture กับตัวแสงนะครับ ก็จะอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ อยู่ข้างใน reflector แบบนี้นะครับ มี bezel เป็น stainless steel สีดำ แล้วก็ตัวกระจกแก้วนะครับ ก็เป็นแก้วกระจก temper glass นะครับ เคลือบ anti reflect coat ด้วยไม่ได้เป็นพลาสติกนะครับ ซึ่งก็คุณภาพดีอยู่แล้วนะครับ ตัว LED ข้างในเท่าที่ผมดูเนี่ยน่าจะเป็น Cree XPL นะครับ แต่ไม่ทราบเวอร์ชันว่าเป็น XPL2 หรือว่าเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ ซึ่งน่าจะให้แสงที่มีความสว่างอยู่ประมาณนึงเลย เป็นเวอร์ชันที่เป็น HD นะครับ แสงน่าจะมีhotspot โตๆ spill หนาๆเลย reflector ก็เป็น smooth reflector นะครับ ตัวนี้เป็น IPX6 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมดูในคู่มือแล้วค่อยแจ้งอีกทีนะครับ ตัว เลเซอร์นะครับจะเป็น class 3R นะครับ เป็น Green Laser นะครับ แสงเลเซอร์สีเขียว ใครหาเลเซอร์สีเขียวราคาประหยัด แล้วก็เป็นไฟฉายติดปืนตัวเล็กๆเนี่ย ผมก็ว่าแนะนำนะครับ ตัวนี้คือราคาไม่ถึงหมื่นนะครับ ซึ่งถ้าเป็นยี่ห้ออื่นๆเนี่ยเลเซอร์เขียวเนี่ย 7 8 พัน 9,000หมื่นกว่าแน่นอนนะครับ แต่ตัวนี้ราคาไม่ถึงนะครับ ประมาณ 3,000 ปลายปลาย4,000 อะไรประมาณนี้แหละนะครับ ยังราคายังไม่ทราบแน่นอน แต่ว่าไม่ถึง 5,000 แน่ๆนะครับ ก็บริเวณด้านขวาของตัว body จะมีชื่อรุ่นนะครับ Baldr mini นะครับแล้ว serial number มีปรับ windage แล้วก็ elevation คือปรับเลเซอร์สูงต่ำนะครับ เป็นตัวจูนเลเซอร์ให้มันตรงกับระยะเป้าหมายที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ส่วนของด้านซ้ายก็จะมีชื่อยี่ห้อ Olight นะครับ บริเวณตรงนี้จะมีไฟบอกสถานะแบต มันจะเป็นสีแดงถ้ามันเหลือน้อยนะครับ แล้วก็ตัว bezel เองมีการสกู๊ปเนื้ออลูมิเนียมด้านหน้าออก ไม่ได้ทำเป็นสี่เหลี่ยมตันตรงนี้ เพราะต้องการลดน้ำหนักของตัววัสดุ แล้วก็อุปกรณ์ให้มันมีน้ำหนักเบาลง แล้วก็อีกอันหนึงก็คือลดเหลี่ยมมุมนะครับในการใช้งาน สุดท้ายก็จะเป็นการเพิ่มพื้นที่ระบายความร้อนด้วยนะครับ ใต้นี้ ถัดมาอีกบริเวณด้านล่างนะครับ ของตัวอุปกรณ์ก็จะมีเป็นแป้น MCC Charger เป็น Magnetic Induction นะครับ อยู่ด้านล่างตะกี้ซึ่งผมแสดงให้เห็นแล้วว่าสามารถที่จะเอาตัว charger นี้เสียบกับแหล่งพลังงานแล้วมาแปะชาร์จ มันก็จะขึ้นไฟสีแดงขณะชาร์จ เต็มแล้วจะเป็นสีเขียวนะครับ เอาออกได้เลยโดยที่ไม่ต้องเปิดท่อแบตเตอรี่ หรือว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ แค่แปะเข้าไปชาร์จ ดึงออกก็คือเลิกชาร์จง่ายนะครับ ใช้งานง่าย ข้อดีของมันคือสามารถที่จะชาร์จไปใช้ไปได้เลย แต่ข้อด้อยของมันก็คือต้องพกไอหัวอย่างเงี้ยนะครับ ไปตลอด ถ้าไม่มีอันนี้ก็ชาร์จไม่ได้ แต่ว่าถ้าเรามีแบบจุกยางปิดเปิด ก็อาจจะหลุดชำรุดนะครับเสียหายได้น้ำเข้าฝุ่นเข้า อีกอันนึงก็คือถ้าเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็ตัวอาจจะใหญ่กว่านี้นี่ตัวเล็กมากนะครับ ด้านล่างของตัวอุปกรณ์จะมีสัญลักษณ์นะครับ เป็นสัญลักษณ์3อย่างนะครับ จะมีไฟอย่างเดียวเลเซอร์พร้อมไฟแล้วก็เลเซอร์อย่างเดียว ตรงนี้จะเป็นสวิตช์แบบเลื่อนนะครับ slide switch ซึ่งสามารถที่จะดันเลื่อนนะครับ โดยที่เราสามารถที่จะดันไว้ก่อนแล้วค่อยเปิดไฟก็ได้ โดย ตรงนี้จะมีสัญลักษณ์เป็นขีดสีเขียวนะครับ บอกขวาสุดคือเลเซอร์นะครับ ตรงกลางคือเลเซอร์พร้อมแสงไฟ แล้วก็ล่างซ้ายสุดก็คือแสงไฟอย่างเดียว เราเลือกไว้ได้เลย ตัวสวิตช์เป็นพลาสติกนะครับ สามารถที่จะดันนะครับ เลื่อนได้เลยนะครับ หรือว่าขนาดใช้งานอยู่แล้วเราสามารถที่จะเลื่อนได้ด้วยนะครับ เลื่อนได้เลยนะครับ แบบนี้ ส่วนด้านบนเราจะเห็นว่ามีเมาส์นะครับ ซึ่งเมาส์นี้ก็จะเป็นเมาส์แบบอลูมิเนียมอลลอย แล้วก็จะมีตัวล็อกแบบรีเวอร์นะครับ คือสามารถที่จะดันนะครับ ดันล็อกปลดล็อกได้ แล้วก็สไลด์นะครับ เลื่อนตำแหน่งระยะของตัวไฟฉายเข้าออกได้โดยที่เราต้องปรับเข้ากับปืนรุ่นต่างๆ ซึ่งไฟฉายตัวนี้นะครับ ตั้งแต่รุ่นมินิที่เป็น PL Valkyrie แล้วนะครับ PL Mini Valkyrie แล้วก็ Baldr Mini ตัวนี้ออกแบบมาให้ใช้ง่ายกับปืน Compact แล้วก็ Sub Compact รุ่นที่มี Picatinny หรือว่ารุ่นที่มีรางไฟฉายนะครับ Light Rail อย่างปืน Compact พวก M&P Shield อะไรพวกนี้ Shield ไม่มีนะ M&P Sub Compact นะครับ Beretta PX4 Storm Sub Compact อะไรเงี้ย หรือว่า Sig Sauer P365 ต้องใส่รางเข้าไปก่อน หรือว่าเป็นปืน Full Size เอง Glock นะครับ Glock 30 อะไรพวกนี้ใส่ได้หมดเลยนะครับ ขอให้มีรางนะครับ มันปรับระยะใกล้ๆได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแสดงให้ดูในคลิปว่าเป็นยังไง ส่วนตัวเมาส์ก็สามารถที่จะสไลด์ออกได้เลยนะครับ ถอดออกได้เลย แล้วก็ตัวเมาส์เอง คิดว่าน่าจะใช้เมาส์รุ่นเดียวกันกับตัว PL นะครับ คิดว่านะ เพราะมันเหมือนกันเลยนะครับ เมาส์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เราลองมาดูกันเลยนะครับ ว่ามันจะใช้งานยังไง ด้านหลังของตัวอุปกรณ์จะมีสวิตช์นะครับ ซึ่งสวิตช์นี้จะเป็นสวิตช์พลาสติกนะครับ ใช้วิธีกดดันลงนะครับ แบบนี้คลิก on off นะครับ หรือว่ากด hold ค้างปล่อยมือเมื่อไหร่ไฟดับ สามารถใช้งานได้ทั้ง2ฝั่งนะครับ เปิดด้านนี้จะปิดด้านนี้ก็ได้นะครับ เป็นแบบ ambidextrous แล้วก็รุ่นนี้ไม่มี strobe นะครับ ไม่มีโหมด strobe มีแค่เปิดกับปิดแค่นั้นนะครับ ความสว่างแสงสูงสุดที่ 600 ลูเมนส์นะครับ คราวนี้ผมลองใช้งานนะครับ ลองใส่กับปืนดูแล้วกันนะครับ ปืนที่จะมาสาธิตใส่วันนี้ก็จะเป็น Springfield XD 9 นะครับ Compact 3.8 นิ้วนะครับ ลำกล้องก็จะเป็นปืนไซส์ขนาด Glock 19 นะครับ Glock 19 ซึ่งก็จะมีลักษณะความยาวความกว้างเนี่ยไม่ใหญ่มากนะครับ ค่อนข้างที่จะพอดีพอดีเป็น Compact นะครับ อันดับแรกก็เช็ค magazine ก่อนนะครับ ดูนะครับ ลั่นไกแห้ง 1 ครั้ง แล้วก็ค้างเลื่อนปืนนะครับ การใช้งานใส่นะครับ เราก็เพียงทำการดันตัวล็อกนะครับ ออกแบบนี้นะครับ ตัวเมาส์จะอ้าออก แล้วเมาส์เองก็จะเป็นสปริงโหลดนะครับ แบบนี้ สามารถที่จะบีบอย่างนี้ได้นะครับ แล้วเราก็ดันตัวอุปกรณ์นะครับ แบบนี้เข้าไป เราต้องการจะใส่บริเวณตรงไหน แล้วก็บีบนะครับ กดตัวนี้ให้อ้าออกแบบนี้นะครับ แล้วก็ดันตัวอุปกรณ์เข้าไปลักษณะแบบนี้นะครับ พอเราได้ระยะแล้วนะครับ เราเพียงทำการดันตัวเมาส์กลับเข้าไปแบบนี้นะครับ มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ ดันเข้าไปให้สุดนะครับ แค่นี้แล้วก็ดันล็อก แค่นี้เลยนะครับ อุปกรณ์ก็จะพร้อมใช้งานและโดยสวิตช์เองก็จะล้ำเข้ามาบริเวณโก่งไกนิดนึงนะครับ ทุกปืนเลยไม่ว่าจะเป็นปืนตัวไหนทำให้เราสามารถที่จะใช้นิ้วโป้งมือไม่ถนัดนะครับ กดเปิดปิดไฟ หรือว่าสามารถที่จะใช้นิ้วชี้มือถนัดที่ใช้จับปืนนะครับ ยิงปืนเนี่ยดัน เปิดปิดได้นะครับ แล้วก็ตัวไฟเองก็จะมีฟีเจอร์คือสามารถจะดันไปข้างหน้าแบบนี้ได้ด้วยนะครับ แต่ว่ากดลงแบบนี้จะถนัดกว่า เพราะว่ามันมีตัว texture ตรงนี้ให้กดนะครับ ผมชอบใช้แบบนี้มากกว่า เพราะ grip 2มืออยู่แล้วนะครับ แค่นี้เลยนะครับ แล้วก็ ปืนก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ โดยตัวไฟฉายเองเนี่ย หน้าไฟฉายจะไม่เลย dust cover หรือว่าตัวแนวสไลด์ลำกล้องออกมา เหมือนกับตัว full size เพราะว่าไอ้พวกนั้นคือมันแบตเตอรี่มันใหญ่นะครับ แสงมันแรงกว่านี้ แต่ตัวนี้มันเป็นตัว compact น้ำหนักเบานะครับ ก็ทำให้ปืนดูมีมิติที่ดู compact ไม่ค่อยเทอะทะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ส่วนข้อดีของมันอีกอย่างก็คือเวลาเรายิงไปเยอะๆเขม่าคาร์บอนพวกนี้มันจะไม่มาเกาะหน้าเลนส์เท่าไหร่ เพราะว่าตัวเลนส์เนี่ยอยู่ใกล้นะครับ แล้วก็อยู่หดเข้ามา มากกว่าตัวแนวลำกล้องทำให้เขม่าคาร์บอนไม่เกาะบริเวณหน้าเลนส์เยอะสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ส่วนการปรับเลเซอร์ก็คือถ้าเราเปิด ไฟขึ้นมาแล้วเราเลื่อน ไปที่เลเซอร์นะครับ มันจะเป็นเลเซอร์แสงสีเขียวแบบนี้ ตรงนี้ก็คือเราสามารถที่จะเปิดแล้วก็ ปรับนะครับ Windage Elevation ฝั่งนี้ให้ตรงกับระยะแล้วลองยิงดูนะครับ โดยแสงสีเขียวเนี่ยจะเป็นแสงที่ค่อนข้างที่จะมีความสว่างเยอะอยู่นะครับ ผมลองปิดไฟให้ดูแล้วกันนะครับ ก็เข้มสว่างอยู่ แต่ตอนนี้แบตเตอรี่ยังไม่ได้ชาร์จนะครับ เพราะว่าไฟฉายเนี่ยเพิ่งแกะแพ็คมา เราสามารถที่จะดันนะครับสวิตช์บริเวณด้านล่างนี้เลื่อนไปได้ตลอดนะครับ โดยที่ตัวสวิตช์เองเนี่ยไม่ไปรบกวนกับโกร่งไกเลยนะครับ มันไม่ได้ชนกัน มันห่างนิดนึงนะครับ มี gap นิดนึงเห็นไหมฮะ นะครับ ไม่ได้ชนกันนะครับ แต่ถ้าใครกลัวชนก็ขยับออกข้างหน้านิดนึงด้วยการดันในนี้แล้วขยับนิดนึงก็ได้นะครับ นิดนึงอย่างนี้ก็ได้ให้ห่างชัดๆไปเลย นะครับ แต่ว่าดันมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยใช้งานได้นะครับ สวิตช์ก็เลื่อนได้เลยนะครับ โดยที่ไฟยังปิดอยู่หรือว่าเปิดอยู่ก็ตาม เป็นพลาสติกนะครับตรงนี้ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ มันเป็นปืนที่ ตัวเล็กอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใช้กับไฟฉายที่ตัวประมาณนี้ก็ถือว่า low profile ดี ใครพกซอง deep conceal carry หรือซอง appendix carry ก็ถือว่าน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีตัวหนึ่งนะครับ ส่วนแสงก็จะเป็นลักษณะคือ ซ้ายสุดเป็นเลเซอร์ ตรงกลางเป็นไฟพร้อมเลเซอร์ แล้วขวาสุดเป็นไฟอย่างเดียว แสงลักษณะของแสงตัวนี้จะมีhotspot ที่โตนะครับ ใหญ่มากเลย แล้วก็spill ที่หนา แสงจะเป็นแสงอมเหลืองนะครับ ใช้ตรวจการง่ายระดับความสว่างที่ 600 ลูเมน single output ก็คือระดับความสว่างระดับเดียว ไม่มีstrobe นะครับ มีแค่เปิดกับปิด เปิดชั่วคราว เปิดค้างแค่นั้นนะครับ เราคลิกเปิดคลิกปิดจากมุมนี้ได้เลย หรือว่าจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นการกด ค้างชั่วคราวนะ ปล่อยมือเมื่อไหร่ไฟดับอย่างนี้ก็ได้นะครับ ฟีเจอร์ก็มีประมาณแค่นี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรมากมาย ตัวสีดำผมไม่ได้ซื้อนะครับ สี Desert Tan คิดอยู่ว่าจะซื้ออยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ใน Family ของเขานะครับ ก็จะมีตัว Limited Edition อื่นๆ อย่างเช่น ตัวนี้จะเป็น PL Valkyrie นะครับ PL2 สีเขียวนะครับ สี Desert Tan นะครับ เป็น Limited หมดเลยนะครับพวกนี้ อันนี้ไม่มีเลเซอร์นะครับ จะต่างกันกับตัวที่ผมรีวิวตะกี้นะครับ สีดำนะครับ เป็นสีธรรมดา ตัวธรรมดา เป็น PL2 ตัวธรรมดาเลยนะครับ ตัวปกติ แล้วก็จะมีสี Gun Metal Grey นะครับ ซึ่งก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวนี้เลยนะครับ เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น PL mini รุ่นแรกนะครับ เลิกผลิตไปแล้ว ตัวเมาส์ปรับเลื่อนไม่ได้ แต่ก็เป็น Compact เหมือนกัน ตัวนี้เป็น 400 ลูเมนนะครับ แสงขาวกว่า รุ่นใหม่แสงเหลืองกว่า นี่ก็เป็น Family นะครับ PL mini นะครับ ทั้งหมดที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับ PL mini 2 Limited นะครับ Limited Limited ดำนะครับ ก็ถ้าเทียบกันดูว่าจะเป็นแบบนี้นะครับลองเทียบให้ดูกับสี Gun Metal Grey นะครับ สีเทาก็ดีกว่าซื้อสีดำนะ มันก็ดู Limited ดีนะครับ ดูพรีเมียมดีนะครับ ต่างกันอีกก็คือตัวของเลนส์นะครับ โดยตัวรุ่นธรรมดาที่เป็นValkyrie นะครับ mini PL2 Valkyrie mini ก็จะไม่มีเลเซอร์อยู่ข้างในนะครับ นี่เป็นไม่กี่ยี่ห้อไม่กี่รุ่นนะครับ ที่ทำเลเซอร์อยู่ในกระจกนะครับ ปกติมันจะเป็น aperture อยู่ข้างนอก อันนี้คือเขาทำไว้ข้างในด้วยกันเลย ส่วนปืนเนี่ยผมเคลียร์ปืนแล้วนะครับ แล้วผมไม่ได้เอานิ้วเข้าไปในไกด้วยนะ แล้วก็ลั่นไกแห้งไปแล้วด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวมันจะลั่นใส่ผมนะ ผมไม่เอานิ้วเข้าในไกอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เป็น Olight นะครับ รุ่น Baldr mini นะครับ ก็ไม่ใช่ Baldr Pro หรอก เป็น Baldr mini เพราะ Baldr Pro มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ไหนวะ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวเอามาให้ดู นี่คือ Baldr Pro นะครับ แบบนี้ จะเรียกว่า Baldr Pro Mini ก็ได้ แต่เรียก Baldr Mini ดีกว่า เพราะ Baldr ไม่เคยรุ่นมีรุ่นเล็กนะครับ Baldr จะมีรุ่น Baldr ก็เป็นเลเซอร์แดง แล้ว Baldr Pro ก็จะเป็นเลเซอร์เขียวนะครับ แล้วก็จะมี PL Pro ก็คือเป็น PL Valkyrie 2 นี่แหละ แต่เป็นรุ่น Pro ก็จะเป็นแบบชาร์จ เป็นเวอร์ชันแรก ๆ ของพวกที่ชาร์จไหนนะครับ ผมมีใช้อยู่หลายตัวเลยนะครับ เยอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.